ต๊อด ปิติ ทายาทสิงห์ ยืนขายก๋วยเตี๋ยว รวยแล้วไม่หยุดขยัน งานนี้ได้ใจชาวเน็ตเต็มๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความสามารถ และไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับ ต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี สามีนางเอกอมตะอย่างนุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดี โดยต๊อดนั้นเป็นนักธุรกิจทายาทรุ่นที่สี่ของตระกูลภิรมย์ภักดี ผู้ผลิตเบียร์รายแรกของประเทศไทย โดยเป็นที่ทราบกันดีว่าต๊อด ปิติก็มีพี่ชายอย่างเต้ ภูริศ เป็นนักธุรกิจและนักร้องชาวไทย ที่เป็นสมาชิกวงกรุงเทพมาราธอน เต้ ภูริศเป็นทายาทคนโตของตระกูลภิรมย์ภักดี ถือเป็นรุ่นที่สี่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทบุญรอดเทรดดิ้ง จำกัด อีกทั้งยังมีน้องสาวอย่างเต้ย เต้ย ปีรติ น้องคนสุดท้องของเต้ ภูริศและต๊อด ปิติ และเผยวินาที ต๊อด ปิติ ขายก๋วยเตี๋ยว รวยแล้วไม่หยุดขยัน งานนี้ได้ใจชาวเน็ตเต็มๆ ต๊อด ปิตินั้นได้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวในย่านทองหล่อ ซึ่งเราก็อาจจะได้เห็นต๊อด ปิตินั้นลงมือเข้าครัวเอง เพราะชอบการทำอาหารอยู่แล้ว แถมคิดสูตรก๋วยเตี๋ยวของร้านเองอีกด้วย